โอเคครับ ทุกคนเราก็อยู่ในเกม PES 2021 Mobile นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คบาเยิร์นมิวนิกตามล่าลิซ่าลาซูกันนะครับผมก็สำหรับแพ็คบาเยิร์นเนี่ยผมมีทั้งลูมินิเก้แล้วก็ซาบี้อลองโซแล้วนะครับ ก็ ID หลักผมเนี่ยขาดแค่ลิซ่าลาซูแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนก็หวังว่าวันนี้มันจะออกนะครับ ทองที่ผมมีก็จะเป็นทองจาก matchday แล้วก็ที่เก็บ login สะสมมานะครับเป็นมูลค่าทั้งหมด 300 ทองนะครับทุกคนก็เป็น มีโอกาสเปิดทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ผมจะมาใช้สูตรเราต้องมาดูกองหลังที่ดีที่สุดในโลกนะครับ เพราะว่าเราชอบ เอ้ย เราอยากได้กองหลังใช่ไหมล่ะ แล้วดูฟันได้แล้วก็จบที่ตามช่องเราครับ Playing Style แล้วเราไปกดที่ลิซ่าลาซูเลยครับ ตัวที่เราอยากได้ หลอกไปหนึ่งทีครับทุกคน มา iconic moment ลิซ่าลาซู100ทองแรก เฮ้ย มาเว้ย ไอคอน ลาซูลิซ่าลาซูเท้าซ้าย เท้าซ้ายเท่านั้น ไม่เอาตัวอื่น โอ้โห เท้าซ้าย โอ้โห ทุกคน หมดจะมาแล้วมาจริงทองฟรีนี่แม่งดีมากครับ ชัวร์ลิซ่าลาซูครับตัวที่เราต้องการครับ โอ้โห มีงบให้เขา3ครั้งนะ แต่เขามาในครั้งแรกเลยนะครับทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ตัวซ้ำด้วย คุ้มมากเลยครับทุกคน ถ้าใครทำตามผมแล้วได้ลิซ่าลาซูก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผม แต่ผมว่ามันก็น่าจะมายากแหละ เพราะว่า ทรงสูตรมันก็ไม่ได้ผลอะไรนักหรอกทุกคน มันก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
I'm falling. Tell me why I'm falling.